วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามสั้นๆจากคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆถามมาว่าพี่ใช้ผ้าอะไรในการแว็กซ์ขนคะ ซึ่งกิกกี้เคยทำแว็กซ์น้ำตาลนี่นะคะ ก็คือแว็กซ์ที่เรากวนเองมันเป็นแว็กซ์น้ำตาลนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูทีหลังนะคะ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องผ้ากันก่อนค่ะว่ากิกกี้ใช้ผ้าอะไรนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วงง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เค เค ดี กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้จะมาแชร์เรื่องใช้ผ้าอะไรในการแว็กขน ซึ่งกิกกี้เคยพูดไปแล้วเนาะ มีคลิปแต่เพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอมันนานแล้วเนาะ โอเคมาทำคลิปใหม่สั้นๆนะคะ ก็คือผ้านี้เลยค่ะที่กิกกี้ใช้แว็กซ์ขนนะคะทุกคน เป็นผ้าเหลือใช้หรือผ้าเก่าที่เราเคย ใช้แล้วแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำอีกนะคะทุกคน ก็คือตอนแรกกิกกี้ไม่รู้ก็ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง เฮ้ยที่ไหนได้มีวิธีการใช้นำกลับมาใช้ใหม่เอาไว้ก่อน แต่วันนี้มาพูดก่อนว่าคือผ้าอะไรนะคะ มันก็คือเสื้อเชิ้ตเก่านั่นเองค่ะทุกคน เหมือนคล้ายๆเสื้อนักเรียนนะคะทุกคน เห็นไหมที่เป็นสีขาวนะคะ คุณจะใช้สีอะไรก็ได้แหละ แต่กิกกี้แนะนำว่าใช้สีขาวดีที่สุดค่ะ มันจะมองเห็นขนที่เราติดออกไปเนาะ ติดออกมาเงี้ย เห็นได้ดีกว่าสีอื่นๆอะไรเงี้ย โอเค มันก็คือผ้าคอตตอนนะคะทุกคน คล้ายๆคล้ายๆเสื้อเสื้อนักเรียนนะคะ เสื้อเชิ้ต กิกกี้ไม่รู้ว่ามันคือผ้าอะไร พยายามหาแล้วมันก็บอกแค่ว่าคอตตอน ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันเรียกว่าผ้าอะไร ถ้าใครรู้ก็เขียนคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แต่ก็คือเสื้อนักเรียนหรือผ้าเหมือนปลอกหมอน ผ้าโห ผ้าคลุมเตียงเรานะคะทุกคน เออ ผ้ามันจะแบบนั้นก็ใช้ได้ กิกกี้ใช้แบบนี้ แล้วก็ตัดเป็นรูปทรงนะคะ แล้วก็ปาดน้ำแว็กซ์ของเรานะคะทุกคน ปาดลงไปแบบนี้ ปาดลงแล้วก็เอาผ้านี้ไปแปะ พอมันแห้ง มันแห้งเรียบร้อย เกาะติดเรียบร้อย เราก็ดึงออกแบบนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็มาคุยเรื่องผ้าให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆตอบคำถามของเพื่อนๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เค เค ดี กิกกี้เดฟ แม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามาแว็กซ์ขนรักแร้ด้วยแว็กซ์น้ำตาลกันนะคะ